ฉันล้มไม่มีงานไม่มีเงินก็ไปตามยถากรรมไปเลย ก็คือไม่มีกินก็คืออดขอให้แม่ได้มีกิน
อ่า
เอาข้าวส่วนนั้นไปให้แม่ทาน ให้น้องได้ทาน
อืม
แต่เราไม่กินไม่เป็นไร
แล้วเราอยู่ยังไงไหม
น้ำสิ
อืม
น้ำบ่อบ้านเราเยอะ
อืม
กรอกทานเข้าไปณวันนี้เราไม่เหลืออะไร เราก็ต้องยอมรับมันให้ได้ แล้วก็ทำยังไงล่ะให้มันก้าวผ่านไปได้เราต้องสู้
อืม
ทุกวันนี้ เงิน10 บาทก็มีค่าสำหรับตัวเรา
อืม
เราไม่มีกิน แม่เรา ก็นอน ไม่มีข้าว
อืม
ไม่มีข้าวสารหุงไม่มีกับข้าว
อืม
ถามหน่อยเถอะเวลาอดอยากไอ้มันจะให้บ้างในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ขอโอกาสให้ใจตรงนี้การมาว่าพร้อมที่จะ support พร้อมมีแรงผลักดันที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับพวกคุณต่อไปค่ะเรื่องรายได้ณตอนนี้ก็คือ ไม่มีเลย ไม่ว่าจะเป็นงานรีวิวงานถ่ายหนังงานอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีเข้ามาเลยสำหรับพี่หญิงลีเองนะคะที่เม็ดเงินเข้าบัญชีจริงๆอ่ะ นะคะ ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านช้อปปิ้งหนักก็ไม่ ได้เงินมา แล้วเราอ่ะ ไม่บริหารเงิน
อืม
ว่าตรงไหนที่สมควรใช้ตรงไหนไม่สมควรใช้